อ่อนเพลียเป็นอาการที่พบบ่อยค่ะ แต่รักษาได้นะคะ ต้องฟังคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หมอป้อมค่ะ
หมออ้อยค่ะ
หมออ้อยคะ เราเป็นหมอด้าน anti aging มา 20 ปี คนไข้ส่วนใหญ่มาด้วยปัญหาอะไรคะ
เพลีย เหนื่อย หมดแรงค่ะ คือ low energy พละกำลังไม่ดีเหมือนเดิมค่ะ อันนี้จะเป็นบ่อยมากๆเลยอะค่ะ
ค่ะ ซึ่งสาเหตุส่วนใหญ่ก็มีหลายสาเหตุนะคะ แต่สาเหตุสำคัญและที่เจอได้บ่อยก็คือภาวะต่อมหมวกไตล้าค่ะ ซึ่งภาวะต่อมหมวกไตล้านะคะ ก็เกิดได้จากการที่คนไข้เนี่ยมีภาวะเครียดเรื้อรัง แล้วก็นอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ
ยุคนี้น่าจะพบบ่อยเลยอะค่ะปัญหานี้
ใช่ค่ะ ซึ่งนอกจากมีอาการอ่อนเพลียแล้วเนี่ยภาวะต่อมหมวกไตล้าเนี่ยก็มีอาการอื่นๆร่วมด้วย เช่นอะไรบ้างคะหมออ้อย
ค่ะ ก็นอกจากเพลียแล้วก็จะมีเรื่องปัญหานอนไม่หลับอะค่ะ ตั้งแต่นอนไม่หลับ หลับไม่ลึก ตื่นไม่ได้ หรือเวลาตื่นแล้วยังรู้สึกไม่สดชื่นนะคะ อันนี้ก็จะบ่อยนะคะ นอกจากนี้แล้วช่วงกลางวันก็รู้สึกเหนื่อยๆ ช่วงบ่ายนี้แบบแย่เลยอะค่ะ เหมือนช่วงบ่ายต้องหากาแฟมาเติมพลังงานใส่น้ำตาล กินของหวาน กินขบเคี้ยวนะคะ เพื่อเติมพลังงานเข้าไปอะค่ะ นอกจากนี้แล้วก็ยังจะมีแบบปวดเมื่อยอักเสบอะค่ะ เจ็บโน่นปวดนี่ก็พบได้บ่อยเช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ ซึ่งถ้าท่านไหนมีอาการดังที่กล่าวมานะคะ เช่นอ่อนเพลียหรือว่า ปวดเมื่อยตามตัวที่อาจารย์อ้อยว่านะคะ เราจะมีวิธีดูแลตัวเองง่ายๆขั้นพื้นฐานนะคะ ที่แต่ละท่านสามารถทำได้เองที่บ้าน เช่น อย่างแรกเลยค่ะ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ควรจะเข้านอนตั้งแต่4ทุ่มนะคะ แล้วก็ให้หลับสนิทค่ะ แต่ถ้าท่านไหนมีปัญหาเรื่องการนอนที่หลับไม่สนิทนะคะ อย่าลืมติดตามในคลิปนะคะ ที่หมอได้พูดกันไปแล้วในคลิปเรื่องการนอนนะคะ นอกจากการนอนนะคะ เราจะต้องดูในเรื่องของผ่อนคลายค่ะ ลดความเครียดนะคะ วิธีลดความเครียดนะคะ อย่างแรกนั่งสมาธิค่ะ ดูหนังฟังเพลงนะคะ เลือกกิจกรรมที่ท่านใดรู้สึกว่าทำแล้วเราผ่อนคลายไม่เครียดนะคะ ทำสิ่งนั้นเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ การออกกำลังกายที่สม่ำเสมอแล้วก็ไม่หนักจนเกินไป ก็เป็นวิธีผ่อนคลายความเครียดนะคะ และที่สำคัญถัดไปนะคะ ลืมไม่ได้ค่ะ อาหารนะคะ หลีกเลี่ยงอาหารที่หวานจัดมันจัดนะคะ ให้ทานอาหารที่มีคุณภาพแล้วก็ปล่อยแคลอรี่ให้กับร่างกายอย่างสม่ำเสมอ เราจะได้ไม่อ่อนเพลียนะคะ เช่นอาหารประเภทแป้งที่มีไฟเบอร์นะคะ ผักผลไม้ที่เป็นผลไม้ทั้งลูกนะคะ หลีกเลี่ยงการดื่มน้ำผลไม้ที่จะทำให้น้ำตาลในเลือดนี่พุ่งสูงนะคะ อาจจะทำให้หลังจากดื่มเนี่ยเพลียได้นะคะ นอกจากนี้ถ้าเกิดเราทำพวกนี้แล้วเรายังไม่ดีขึ้นยังไงบ้างคะหมออ้อย
จริงๆ ถ้าพยายามทำที่บ้านแล้วไม่ดีขึ้นนะคะ อยากจะแนะนำว่าให้ไปพบคุณหมอนะคะ เพราะว่าเรื่องต่อมหมวกไตล้าสามารถที่จะรักษาได้โดยการให้ฮอร์โมนทดแทน รักษาได้ค่อนข้างง่าย แล้วก็เห็นผลชัดเจนนะคะ ว่า energy หรือพละกำลังกลับมาดีขึ้นเหมือนเดิมอะค่ะ
ค่ะ ถ้าท่านใดมีอาการแล้วลองทำตามคลิปของเราดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe วันนี้หมอป้อม
หมออ้อย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ